พี่เบิร์ดมีน้ำหอมถูกๆสำหรับมือใหม่ไหมครับ คุณเบิร์ดครับ มีน้ำหอมแนะนำในงบ 1,000 บาทไหมครับ 1,000 บาทมันแพงไป วันนี้ผมมากับ 5 อันดับน้ำหอมถูกดีงบ 400 พร้อมกันยัง พร้อมกันแล้วไป 안녕하세요 เบิร์ดฮามิดา ไม่ใช่ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับ จาก Scent of Byrd นะ กลับมาพบพวกคุณอีกแล้ว มีคนคอมเมนต์มากมาย น้ำหอมที่พี่แนะนำเนี่ย มันน่าใช้มาก น่าลองมากเลยครับ แต่มันแพงเกินไปครับทำไมพี่รีวิวแต่น้ำหอมแพงๆ วันนี้ผมเลยใช้เวลา 1 ปีครับ ในการไปลองไปรวบรวม เพื่อให้ได้น้ำหอมที่ถูกและดีครับ ในราคาที่ไม่เกิน 400 บาท ใครมีถูกกว่านี้อีกไหมผมเอาจัดถูกสุดเลย 400 บาทครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จะเป็นตัวไหน 5 อันดับของผมนะครับ ไปดูกัน อันดับที่ 5 ครับ ถ้าคุณรู้จักน้ำหอมเซเลบริตี้ครับ น้ำหอมของอ้ำน้ำหอมของชมพู่ น้ำหอมของมาริโออะไรพวกนี้นะครับ คือผมไม่เคยคิดว่ามันจะโอเคเลยนะ แต่พอลองใช้แล้วมันก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้ครับ Love Story ครับ by คิมและหมาก มันมี 2 ด้านนะ มีด้านบนครับ ชื่อว่า Love นะ ของคุณคิมเบอรี่นะ ด้านล่างเป็นของคุณหมากนะครับ ชื่อว่า Story นะ เป็นน้ำหอมผู้ชายผู้หญิงครับ อยู่ในแท่งเดียวกัน ดึงออกมาอย่างนี้ อันนี้ 1 ใช่ไหม อันนี้ 2 นี่ครับ ใช้ร่วมกันได้เลยสามีภรรยาครับ ตัวนี้สนนราคา 99 บาทครับ ยังถูก โอ้โห ของคุณหมากก่อนแล้วกัน คือของคุณหมากเนี่ยจะให้กลิ่นอารมณ์แบบผู้ชายสะอาดสะอาดสบายสบาย คือถามว่ากลิ่นมัน well blend แบบพวกน้ำหอมแบบราคาเป็นหมื่นไหม ก็คงตอบว่ามันไม่เท่าแน่นอนครับ เพราะมัน 99 บาทนะ แต่กลิ่นที่ได้ครับก็ให้ความสดชื่นสบายๆครับ ฉีดได้ทุกที่ทุกเวลาครับเหมาะสำหรับผู้ชายที่ง่ายๆครับ แล้วที่สำคัญที่ผมเลือกตัวนี้ครับ 1 เพราะว่าราคาถูก 99 บาท 2 นี่คุณไปซื้อที่เซเว่นได้เลยครับ หรือซื้อที่โลตัสบิ๊กซีได้มีหมดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันเหมาะมากสมมุติว่าไปข้างนอกแล้วตัวเหม็นเงี้ยแล้วจำเป็นต้องเร่งด่วนต้องใช้น้ำหอมครับ ก็ไปซื้อได้เลยที่เซเว่นนะส่วนตัวที่ชื่อว่า Love ครับของคิมเบอรี่ครับคุณภาพมันดีกว่าตัวของคุณหมากนะถ้าความรู้สึกนะผมรู้สึกว่าผมชอบมากของคุณหมากอีก คือตัวนี้แต่มันออกผู้หญิงครับผู้ชายอาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ มันจะออกเป็นน้ำหอมสไตล์แบบ fruity floral อะครับ มันจะให้กลิ่นของลิ้นจี่ครับที่ชัดมากแล้วก็กุหลาบครับ ง่ายๆคือลิ้นจี่และกุหลาบกลิ่นนี้ ผมลองละมันค่อนข้างติดทนมากครับ ติดทนของหมากเยอะครับผมหมากจะอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง แต่ของคุณคิมเนี่ยผมว่ามีแบบเป็น 10 ชั่วโมงได้เลยอะแต่ที่สำคัญครับอย่าฉีดเยอะตัวนี้ค่อนข้างจะให้โน้ตที่รุนแรงนิดนึงครับถ้าฉีดเยอะมันจะรู้สึกว่าฉุนไปนิดนึงต้องฉีดประมาณสเปรย์2สเปรย์ครับผมไม่เกินนี้ก็อันดับที่ 5 ครับ Love Story by คิมและหมากอันดับที่ 4 ครับ ถ้าคุณติดตาม Story IG ของ Scent of Byrd ครับ นี่ผมทิ้ง IG ไว้ให้ไปติดตามได้ ช่วงหนึ่งเนี่ยบ้าไปร้านร้านหนึ่งมากครับ ที่มีน้ำหอมราคาถูกขายเยอะมากๆครับ ก็คือร้าน miniso ครับ ตัวที่ผมเลือกมาจากร้านนั้นครับ และผมชอบมากเป็นอันดับที่ 4 ของผมในวันนี้นะครับ ในน้ำหอมไม่เกิน 400 บาท คือ Sunlit Rice Field ครับ แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าแสงอาทิตย์ที่ส่องมาตรงทุ่งหญ้าที่เป็นทุ่งข้าวอย่างนี้นะครับ แต่กลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ให้ความรู้สึกอะไรแบบเกี่ยวกับข้าวเลย คือมันให้กลิ่นอารมณ์แบบสะอาดสะอาดครับ ผู้ชายสะอาดมาอีกแล้ว คือผมไปดูโน้ตเนี่ยมันมีโน้ตเจอเรเนียมกับโน้ตลาเวนเดอร์ เจอเรเนียมจะเป็นโน้ตที่ให้กลิ่นสไตล์แบบคมๆสะอาดสะอาดครับ แบบน้ำยาโกนหนวดอย่างเงี้ยมันให้ feel นั้นมากๆ ส่วนลาเวนเดอร์จะให้โน้ตที่ผ่อนคลายและสบู่สบู่ครับ กลิ่นมันไม่ได้ฉีดออกมาแล้วเป็นแบบเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ มันออกมาเป็นเหมือนกับผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวครับ เลิกงานครับไปนั่งอยู่ที่ทุ่งหญ้าครับมองวิวตอนเลิกงานอะไรเงี้ยให้ feel นั้น ตัวนี้ครับมาในขวดไซส์ 25 มิลครับ เป็น eau de parfum นะ แต่เอาจริงๆ มันเป็น eau de parfum แต่มันติดไม่ได้ทนมากนะครับ ตัวนี้อยู่วัน 4 ชั่วโมงผมว่า แต่มัน 139 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณติด 4 ชั่วโมงไง คุณอัดสเปรย์ไปได้เลยครับ เพราะตัวนี้กลิ่นไม่ได้ฉุนไม่ได้รุนแรงอะ Sunlit Rice Field จาก miniso ครับ อันดับที่ 3 ครับ ใน list ทั้งหมดเนี่ย ถ้าคิดเรื่องคุณภาพกลิ่นนะ ตัวนี้คุณภาพกลิ่นดีที่สุดในทุกตัวครับ ตัวนั้นก็คือดันเต้ครับจาก Day off Studio ครับ ผมอ่านนิตยสาร A Day ครับ แล้วเขาออกบทความมาเนี่ยเอ้ยน่าสนใจ เจ้าของเขาชอบน้ำหอมครับ ไปเรียนปรุงน้ำหอมที่เกาหลี ซึ่งเกาหลีเนี่ยกับอเมริกาจะเป็น 2 ประเทศที่ทำน้ำหอมคนละสไตล์กับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสจะทำน้ำหอมสไตล์แบบหรูหรา grand ใช่ไหมครับ ออกมาเป็น Creed ออกมาเป็นแบบโอ Dior Chanel อะไรอย่างนี้ ส่วนอเมริกากับเกาหลีจะกลิ่นมาแบบเรียบง่ายมินิมอล เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นนี้ครับของ Day off Studio ครับที่ผมเลือกก็คือดันเต้เนี่ยฉีดไปปั๊บเนี่ย ไม่ได้นึกถึงอะไรนะ นึกถึงน้ำหอม Hermes ครับ เพราะว่ากลิ่นมันเหมือนน้ำหอม Hermes ตัวหนึ่งมากครับ มันชื่อว่า Eau de Rhubarb ครับ มันให้กลิ่นเหมือนแบบผมว่า 80-90%อ่ะเหมือนเลยครับ Rhubarb มันจะมีโปรไฟล์โน้ตของมันชัดเจนมาก คือมันจะเป็นกลิ่นแบบเขียวๆ แต่มีความแบบ grapefruit citrus อยู่ครับ พูดยาก แล้วมันจะบวกไปด้วยกลิ่นแบบ fruity fruity นิดนึงครับ แล้วก็มีกลิ่นสะอาดสะอาด ผมว่าใช้ง่ายมากครับ เอียงไปทางผู้หญิงสัก 60%ผู้ชายสัก 40%นะสำหรับแฟนๆ ผู้หญิงของ Scent of Byrd ครับ คุณได้น้ำหอมแล้ววันนี้ ผมได้มาจากร้านที่ชื่อว่า Something About Us ครับ เป็นร้านที่น่ารักมาก มันอยู่ตรงบางลำพูครับ ร้านแบบเล็กๆ เลย และเป็นแบบมินิมอลครับ แต่งสีขาวทั้งร้าน แล้วมีขายแบบของกระจุกกระจิก ผู้หญิงน่าชอบถ้วยชามต้มหูอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีขายไอ้น้ำหอม Day off Studio ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็แบรนด์นี้ครับ Day off Studio นะผมชี้เป้าอีกตรงเลยที่เด็ดมากครับ ที่วันนั้นผมดมนะ ชื่อกลิ่นว่าอเมริกาโน่ครับ มันเป็นกาแฟที่เหมือนที่สุดเท่าที่ผมเคยดมอะครับ เหมือนกับ Bond Number 9 ตัว New Harlem อีก New Harlem มันจะกลิ่น pancake syrup ใช่ไหมครับ อันนี้มันกลิ่นแบบกาแฟแบบชัดๆอะคุณฉีดเหมือนคุณเอาสตาร์บัคมาเทตัว feel นั้นอะผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาความง่ายในการใช้อาจจะยากนิดนึงครับ แต่ถ้าใครเป็นแฟนกาแฟนะอเมริกาโน่ครับชี้เป้าเลย เหมือนจริง ๆ อันดับที่2แล้วครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้น้ำหอมที่มีสิทธิ์ได้รับคำชมมากที่สุดครับ ตัวนี้มีสิทธิ์มากที่สุดใน list 5 ตัวนี้ครับ ถ้าคุณชอบกลิ่นสไตล์แบบ Dior Sauvage กลิ่นสไตล์แบบ Armani Code กลิ่นสไตล์แบบดีไซเนอร์ที่เป็นแบบฮิตๆอะครับ ตัวนี้เลยครับ Pull and Bear ครับ ชื่ออ่านยากเหลือเกินครับ ชื่อว่า MCM XCI ครับ ไม่รู้มาจากอะไรใบหวยหรือเปล่า ผมได้มาตอนไปที่ร้านเขาครับ Pull & Bear ครับ shop เขาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับกะไปซื้อเสื้อแหละเสร็จแล้วเดินป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาครับไปเจอน้ำหอมครับก็เลยลองแม่งซะเลยครับพอลองปั๊บโอ้โห ปึ๊ดแรกเท่านั้นครับ คือตัวเนี้ย ดมแล้วมันนึกถึงน้ำหอมดีไซเนอร์หลักสักประมาณ 3,000 นะครับอยู่ราวๆนั้นนะครับแต่ขวดนี้ครับ290 บาทครับยังอยู่เลยฉลากแต่มันก็นะ15 มิลนะแต่ก็ถูกมากครับคุณเอาไว้พกไว้อะไรได้ขวดมันเล็กใช่ไหมครับแล้วขวดก็หน้าตาเท่ดีถ้าคุณอยากได้คำชมอ่ะมันให้คุณได้แน่นอนกลิ่นเนี้ยคือมันออกแนวเซ็กซี่ครับออกแนวสดชื่นแต่มันก็จะมีกลิ่นแบบแป้งๆรองข้างหลังเหมือน tonka bean เหมือนอะไรสักอย่างที่Backbone พวกน้ำหอมสไตล์แบบพวก Armani ครับแต่คุณภาพก็ไม่ได้ถึงพวกนั้นนะเอาจริงๆแต่ถ้าเกิดคุณไม่ดมใกล้ๆเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่ากลิ่นมันสังเคราะห์ถ้าเกิดคุณดมไกลๆเนี่ยโหแยกไม่ออกครับพูดคำนี้เลยเพราะผมดมน้ำหอมแพงๆมาเยอะมากตัวนี้ถือว่าดีครับใช้งานได้ทุกวันสบายๆครับสำหรับผู้ชายที่ง่ายจบอยากได้รับคำชมครับ Pull & Bear MCM XCI ครับโอเค สุดท้ายแล้วครับในที่สุด list ที่ผมทำมา1ปีครับลองน้ำหอมแบบราคาถูกๆมามากมายครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดครับ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงครับราคาแค่99 บาทครับตัวนั้นคือ Forest Green Men ครับของ miniso ครับ คือตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ถ้าพูดถึงคุณภาพของกลิ่นแล้วเนี่ยผมให้ใกล้ๆกับดันเต้ครับพอๆกันเลยแต่ดันเต้เนี่ยจะเอียงไปทางผู้หญิงสัก 60% อย่างที่ผมบอกแต่ตัวนี้ครับ totally unisex ครับ 50-50 ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับฉีดครับเพื่อเป็นการฉลองครับซาลูทให้กลิ่นนี้ครับอันดับที่1ครับ คุณฉีดไปปั๊บเนี่ย คุณจะได้กลิ่นแบบเขียวๆครับแต่มันก็มี citrus ทำให้รู้สึกสดชื่นใช้ง่ายอยู่ครับแล้วสักพักเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบมีกลิ่น floral ดอกไม้เล็กๆครับและตอนจบที่ผมใช้ครับผมได้กลิ่นมัสออกสะอาดสะอาดคือคุณดมไปคุณไม่มีทางรู้ว่ามันราคา 99 อ่ะคือกลิ่นมันธรรมชาติใช้ได้เลยครับและที่สำคัญของตัวนี้ครับมันติดทนคือใน list อะครับตัวที่ติดทนที่สุดจะมี2ตัวก็คือ MCM XCI กับ Forest Men คืออันดับ1อันดับ2นี่แหละ 6-7 ชั่วโมงสบายๆเลยตัวอื่นอาจจะอยู่ประมาณ4เพราะว่ามันติดทนครับกลิ่นใช้ง่ายครับกลิ่นธรรมชาติครับมันเลยเป็นที่1สำหรับในใจผมครับที่สำคัญราคา 99 บาทครับโอ้โหกลิ่นมันไม่เหมือนน้ำหอม 99 บาทจริงๆเป็นตัวลับของผมเลยนะครับถูกและดีมีจริงครับ Forest Green Men จาก miniso ครับไปตามดมกันได้โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับ 5 อันดับน้ำหอมในราคาไม่เกิน 400 บาท มันเป็น list ที่ผมใช้เวลานานที่สุดในการทำนะครับ ตั้งแต่ทำ Scent of Byrd มา ขอบคุณทุกคนครับที่ดูคลิปนี้ครับ ใครไปลองตัวไหนแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็บอกผมมาได้นะครับ เม้นต์มาข้างล่างนะ ฝากติดตามครับ Subscribe ครับ ถ้าเกิดคุณชอบน้ำหอม หรือว่าชอบผลงานของผมนะครับ ติดตาม Subscribe YouTube ครับ Instagram ครับ ชีวิตประจำวันผมทำอะไร วันนี้ผมไปลองน้ำหอมตัวไหนนะครับ หรือว่า Scent of the Day วันนี้ผมฉีดอะไรครับ ไปดูได้ใน Instagram ครับ Facebook Fanpage ครับ แชร์ข่าวสารน้ำหอมตัวใหม่ที่เพิ่งออก หรือว่าตัวไหนน่าสนใจ เช่นล่าสุดผมแชร์ไปโลวี่ครับ ออกน้ำหอมผักชีครับ คนงงกันเลยว่าเอ้ยมันฉีดกันได้ยังไงว่ากินผักชีนะครับ ไปดูกันได้นะครับในแฟนเพจ Scent of Byrd Facebook ครับ วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับ มีความสุขกับน้ำหอมครับ บ๊ายบาย